แฟนคลับ Official
จริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉัน
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาที่เมืองเดิมของเราแล้วนะครับผมนะแล้วเราก็จะไปทำงานที่วิถีสตูดิโอนะครับผมนะเอ้ยเอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นทางโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นทางเดี๋ยวมองเห็นไอ้ตังเอ้ยไอ้ตังไปไหนอะเฮ้ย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 มันขับไปไหนอะมันเข้าไปในนั้นอะเอ้าเดี๋ยวนี้ในในนั้นมันเขาปรับปรุงใหม่แล้วเหรอจอดตรงนั้นเดี๋ยวเราเราดูดิมันทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอ๋อมันมันเป็นแบบปิดโอเคไม่น่าเห็นเราจากข้างนอกเฮ้ยมันเข้าไปแล้วอะเข้าไปไหนน่ะไหนดูดิเฮ้ยมีประตูด้วยทุกคนเฮียโอเคโอเคเราไปหานี่ก่อนไปหาไอ้พวกพุทธิสก่อนนะครับผมอ๋อมาแล้วมาแล้วโอ้โหไอ้ไอ้โต้ไอ้โต้โต้ลูกโต้
ฮะ
<laughs> ทำไมทำไมหัวโล้นน่ะโต้
อ๋อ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 กลับมาแล้วกลับมาแล้วว่าไงพี่ว่าไงพี่
เออเออเออเดี๋ยว โอเค ตอนแรกจะมาคุยเรื่องไอ้ตังแต่ก่อนอื่นเลยมายืนทำอะไรกับไปเนี่ย
ไปอะมายืนทำไมร้านผม
ไม่รู้อ่ะดิเออมายืนทุกวันเลยเนาะใช่ไหม
ทุกวันเลยทุกวันเลยแล้วก็เดินผมทุกวันด้วย
ไป
มามาซักผ้าครับ
<laughs> เอ้ามาซักผ้าเหรอเอ้าแล้วมึงซักให้เขาปะเนี่ย
อ๋อไม่ครับไม่ครับแค่ตอกให้เขาเฉย
ตอกสดๆเสียบสดๆเพราะว่าน้ำมันแตก
เอ้ยไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่โอเคโอเค
ๆเออแล้วเมื่อกี้คุณคุณคุณมีอะไรก็ว่าผมมาสิครับ
คือคือเอางี้มารวมกันก่อนจะได้พูดทีเดียวมารวมที่สตูดิโอก่อนเลยมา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 พอดีว่าเอ้ยเอามาสิโหล
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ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 ต้องต้องต้องเก็บตัวไปมาด้วยอ่ะ
อ่า อ๋อโอเค
ไปไปไปเร็ว
เอาไปมาด้วยเหรอ
เออ
โอเคโอเคฮัลโหลทุกคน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 เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ฮัลโหลเฮ้ย
เอาไปยืนไปยืน
เอ้ยใครตีกู
กูกูกูฮัลโหลฮัลโหล
ใครเนี่ยเอ้าพี่ชายจำผมได้ไหม
กูไง เฮ้ยทำไมมึงเปลี่ยนไปวะไอ้เหี้ย
เอ้าพี่ชายจำผมไม่ได้ผมน้องพี่ไง
จำได้แต่ว่าทำไมมึงเปลี่ยนไปอะปกติมึงจะเป็นไอ้หลอดไม่ใช่เหรอ
เออพอดีผมกลับตัวกลับใจไปเป็นคนดีละ
อ๋อเอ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 อไอเอ้ยอันนี้คือมีเรื่องจะคุยมามานี่มานี่ไอออมด้วยออมลูกออมลูกออม
เฮ้ยออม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 
หลับเหรอออม
อ๋ออ๋อ
มิ้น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 
ไปช่วยด้วยไปผีเข้าสิงไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีผีไม่มีผี
เออคือคืออย่างงี้คือว่าจำที่จอดรถตรงเลี้ยวไปตรงร้านป้าเล็กได้ไหมจำได้ไหม
อาจำได้
ได้ได้ได้
เออคือเหมือนเหมือนเขาสร้างใหม่อ่ะมันมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเว้ยแล้วแล้วคือไอ้ตังเข้าไปข้างในแล้วจอดรถไว้ด้วย
จำได้จำได้ ใครคือตัง
อ้าว
เฮ้ยพี่ไปไม่สนใจเลยพี่ไอ้ต้นลงโทษไปดิ
อันนี้อันนี้เออสนใจแล้วสนใจแล้ว <laughs> ไอ้ตังมันจอดรถไว้ข้างในแล้วมันก็ขึ้นไปเว้ยคือไม่รู้ว่ามันขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
เอ้าแล้วลุงตังนี่ไปทำอะไรอ่ะ
หืม
เหรอฮะลุงตังไม่รู้อ่ะเราลองมาดูไหมล่ะ
กูรู้สึกแปลกๆแล้ว
ลองมาดูไม่รู้อ่ะมันอาจจะมีอะไรข้างในก็ได้นะไอไอไอโต้จูงมือไปมาด้วยมาเร็ว
เร็วแม่แม่แม่พาผมไปด้วยเร็วพ่อพาผมไปด้วยเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไม่ใช่กู
เอาเย็นทุกคนตามไปตามไปมาเออมามามาคือนี่เดี๋ยวตามเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปคือคือมันอยู่ตึกนี้เนี่ยตึกใกล้ๆนี่เลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเดินหันไปสิเดินหันมาทำไมล่ะเนี่ยนั่นนั่นมอไซค์มันน่ะเห็นป่ะสีชมพูอ่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ
ดมกินดมกินดมกิน
ดมกลิ่นก่อนดมดมกลิ่นก่อนใช่ใช่มอไซค์ต่างป่ะ
มึงเป็นหมาเหรอ
ไหน ไหนไหนหนูลองดมสิลูกโอ้
ไม่ผมไม่ดมผมไม่งงผมไม่งงเหมือนคนใส่ชุดสีฟ้าๆเอ้ยสีน้ำเงิน
มึงคือชุดสีอ๋อ
อ๋อ
สีฟ้า
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเดี๋ยวลองเปิดก่อนนะเฮ้ยผลักก่อนเอ้ยเปิดไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยสนิมเต็มเลยเนี่ย
เออ ฮะ เอ้ยเอ้ย ฮะ no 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 มันดันไม่ได้อ่ะไอไอไปเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะประตูไปไหนได้คืออะไรอ่ะ ทำเกตฮะ
ใครวะ
คุณนะคุณคุณนะ
เสียง
เสียงประตูเหรอ
แปลกๆเนี่ย
เฮ้ยเสียงประตู
เออ
ใช่แล้วเป็นข้าเองข้าเป็นผู้ดูแลประตูนี้เอง
อยากเข้าไปอ่ะอยากไปหาไอ้ตังอ่ะทำไมอ่ะเข้าไม่ได้หรอเห็นไอ้ตังก็เปิดเข้าไปแล้วนี่
งั้นก็ต้องตอบคำถามข้าให้ได้ก่อน
คำถามเกี่ยวกับตังอ่ะนะใช่ไหม
อ่าเกี่ยวกับตังก็ได้วะ
โอเค
โอ้มันก็ต้องเกี่ยวกับตังอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นประตูของตังใช่ปะ
เฮ้ยแล้วลุงตังเดินเข้าไปอะไรกับลุงการอ่ะ
ถามแล้วนะอีดอก
เออถามถามถาม
คำถามแรกไม่มีคำถามแรกหรอกไอ้เหี้ยคำถามคำถามเดียวเลยนะกูเปิดให้
ไม่ไม่สองคำถามเอ้ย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 เออไม่ใช่กี่คำถามนะครับคุณ
มีมีสามประตูมีสามประตู
มีสามประตู
สามประตูสามประตูประตูละสองคำถามชัวร์
โอ้ยเหี้ยแล้วคนคิดเนี่ยก็คิดหนักไอ้เหี้ยคำถามมันอาจจะเบี้ยวหน่อยนะจะด่ากูเลยคำถามแรก
อ่า
เมื่อตังได้ใช้ปานวาลีตังชอบใช้กระบวนท่าที่เท่าไหร่ที่สุด
อันนี้ใครจะตอบอ่ะไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
สิบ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 
มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
กระบวนท่าที่สิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอ้ยนะ
เอ้า
อู้
รู้เลยว่าไอ้หัวขาวไม่กระเบียวพอๆกัน
เฮ้ยแรงกว่า
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะแม่แม่มันคืออะไรอ่ะ
เอาเอาคำถามที่คนรู้ได้ไหมอ่ะประตู
เออได้เลยครับ
เออคือ
เสียงผักเยอะจังเลย
คำถามที่สองนะครับคำถามที่สองมีอยู่ว่าน้องตังชอบชอบอมเอ้ยชอบของอะไร
การครับการครับการครับตอบได้เลยครับมามาประตู
โอ้ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
สวัสดีครับพ่อกูออกเซิร์ฟละ
เอาผิดผิดผิดเอาออกประตูแล้วออกใหม่ออกใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ เอากดผิดกดผิดกดผิด
เอาละไปเอาละเอาอีดี
คำถามที่สองใหม่มีอยู่ว่าน้องตังชอบทำอะไรก่อนนอน
จักว่าวครับจักว่าวจักว่าว
ถูกต้องนะครับไปเลย
พอกันเลย
เอาเอ้ยเอาเดี๋ยวอีกประตูหนึ่งเปิดได้ปะไม่น่าเปิดไม่ได้อีกแล้วอ่ะเนี่ยมันต้องหมุนอ่ะเออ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 ไอ้เหี้ยมีสนนะอ่ะคำถามนี้เอ้ยมีมีคำถามไหมเนี่ยประตู
กูกูยังต้องทำเสียงอยู่ไหมวะ
ทำทำทำ
สิ่งที่น้องตามทำตอนเช้าคืออะไร
ตื่นนอน
กูจะให้ถูกดิไหมวะ
ก็ถูกดิคนเราก็ต้องตื่นนอน
คำถามข้อที่สอง
อ่า
ตังกับหัวเขียวรวมกันได้
อ๋อ อ๋อคือคือสีชมพูกับสีเขียวได้อะไรใช่ไหม
ใช่ ไปค้นหาใน Google ป่ะ
สีชมพูกับสีเขียวอ่ะ
ฟ้าปะ ฟ้าเหลืองเงินนี่แหละปะวะ
มาผสมเป็นสีน้ำตาลอ่อน
เดี๋ยวนะ
โอเค
โอ้ถูกปะวะถูกวะ
ถูกต้อง
รวม
กันเป็นวรพลยังไงล่ะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
จริงนะจากเน็ตจริงๆไม่ได้กวน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวประตูประตูของถ่ายอีกรอบนึงคืออะไรนะ
สีชมพูกับสีเขียวรวมกันได้สีอะไร
อ๋อ แล้วถ้าหัวเขียวกับหัวหัวหัวชมพูมันได้อะไรอ่ะ
ไม่เอา ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
โอเคโอเคโอเคในที่สุดก็จะเฮ้ยเอามีอีกชั้นนึงเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ประตูเหล็กเลยว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรอ่ะเอ้าโอ้อะไรเนี่ยข้างๆนี่มันอะไรกันวะ
เฮ้ยนี่มันห้องนอนของ
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายมันต้องเด็ดแน่ๆเลยทุกคนผมว่า
นี่มันห้องนอนของลุงสตังค์ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะต้องถามเขา
ใช่ไหมพ่อ
เอาประตูสุดท้ายอ่ะ ตู้
ทุกคน
อ๋อได้อ๋อได้ยินแล้ว
หลังจากที่ทุกคนนะครับได้ผ่านประตูทั้งสองประตู
เฮ้ยยังฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะประตู
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ทุกคนทุกคนต้องเงียบก่อน
ฮัลโหล
เออว่าไง
โอเคทุกคนผ่านห้องแบบง่ายๆเพราะฉะนั้น อันนี้ยากๆโอเค
เออ
เจ็บคอหาย
เสียงมึงไม่ไหวแล้วนะ
เออโอเคอ่ะ
โอเคคำถามแรกระหว่างสีดำกับสีชมพูไดโนสตังชอบอะไร
สีชมพู
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
เอ้าอันนี้เราต้องลงมาสิเอ้าไปลงเอ้าอย่างงี้ก็ลงเลย
ต้องลงแล้ว
เอามีคำถามแก้ตัวไหมเนี่ย
โอเคได้ได้
โอ้ยไอ้ตังเป็น introvert
เอาเอาเอาเสียงดีเลยกันโอ้โห เจ็บคอ โอ้ระหว่างโอ้ช่อง BossLP กับช่องดิสคุงไม่ควรไปร่วมช่องไหนมากที่สุดคำตอบก็คือทั้งสองช่อง
เอ้าเดี๋ยวเอ้าอย่างนี้ประตูเปิดแล้วเนี่ยเอาเปิด
ถูกครับพี่
เอาเดี๋ยวฮะ
ดีสกินไส้เหี้ย
ไอ้ตังทำอะไรอ่ะไอ้ตัง
เอ้ยมาได้ไงกันวะเนี่ย
เอ้าก็ตอบคำถามมาเรื่อยๆอ่ะแล้วมันมึงมาอยู่นี่อ่ะมันคืออะไรเนี่ย
มานอน
มานอนนี่คือห้องนอนมึงเหรอมึงซื้อตึกเพื่อนอนเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เดี๋ยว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 ที่เตียงเขาเออ
เป็นไงแอร์เย็นสบายไหม
เย็นมากเลยโอ้ยเดี๋ยวโหหลับไปเลยว่ะ
อุตส่าห์อุตส่าห์แอบหลอดมานอนตามมาทำไม
ไม่ก็คือจะตามก็ก็เห็นก็เห็นว่าแอบลับๆล่อๆมานานไงแบบว่าเอ้ยเอ้ยมาที่นี่ได้ไงวะเนี่ยแล้วแล้ว
ลับลับล่อล่อเชี่ยเลยพี่ผมก็แค่ขับรถแล้วเข้ามาในตึกมันผิดตรงไหนมันลับลับล่อล่อยังไงวะ
เอ้ยมันเอียดอาร์ตอยู่นั่นแหละทุบทิ้งแม่งเลย
เอ้ยเหมือน
คุณจะตอบคำถามเพื่อ
เหมือนเหมือนคำถามมันง่ายไปนะผม
เออคำถามน่าจะง่ายเดี๋ยว
โดยเฉพาะคำถามแรกอ่ะไอ้ถ้าไดโนตังใช้ปานอะไรได้จะใช้ใช้กระบวนท่าอะไรอ่ะผิดด้วย ไม่ถูกไอ้สัตว์
อ๋อคือระบบ
โดนห้าสิบมังกรแม่งเบียวเกิน
ระบบมัน error ใช่ไหม
กูขอโทษนะไดโนเสาร์เขาผิดไปแล้วแต่เอง
โอเคครับทุกคนก็คือก็คือเป็นห้องนอนของไอ้ตังเฉยๆเอาเอาอย่างงี้
ไปไกลๆไป ถ้ามันทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคลิปหน้า
ผมก็สงสัยไง
เออเราก็แค่สงสัยว่าไอ้ตังอะมาทำอะไรที่นี่
เออไม่มีมือถือมั้งโทรไม่เป็นเหรอ
ก็โทรแล้วก็เดี๋ยวถ้าคุณทำอะไรไม่ดีคุณก็จะหนีไง
เออ
อามลุงลุงไดโน
ครับผม
คลิปหน้าจะมีใครไอ้ไม่ใช่คลิปหน้าตรงแถวเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปไหม
เขาเปลี่ยนได้นะครับเป็นสีขาวกับสีน้ำตาล
ฮะเฮ้ย
โอเคผมถามให้แล้วพี่
โอเคงั้นก็ไปเรากลับสตูดิโอไปทำงานวู้ฮู้ไป
ไปผมนอนต่อแล้ว
อ้าว
ว่าฉันกำลังบอกรักเธอ ผ่านทุกข้อความที่ส่งไป ก็เพราะฉันไม่กล้าจะบอกตรงๆให้เธอ ได้รู้